พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานภัตตาหาร ถวายผู้บริหารคณาจารย์เจ้าหน้าที่และพระนิสิต ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทรอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นมาจนถึงปัจจุบัน ขอถวายอนุโมทนาบุญในพระราชกุศลด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ และขอถวายพระพรขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและพระราชกุศลธรรมจริยา จงอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยเสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญหลักไกลแห่งราชอาณาจักรไทยตราบจิรัติติการ วันนี้มีคณะท่านเจ้าภาพที่มีจิตศรัทธาได้ มาถวายภัตตาหารแด่พระสงฆ์บนหอฉันแห่งนี้ โดยเสด็จพระราชกุศลสามคณะด้วยกัน คณะที่หนึ่งก็คือคณะของคุณแม่ผ่องศรีนางพัฒนศรีชัยยันบูรณ์ พระสิริชัยพัฒโกและครอบครัว ซึ่งมาถวาย อยู่เป็นประจำ บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเจประจำเดือน พฤศจิกายนทั้งเดือนนี้เป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทขออนุโมทนาบุญ คณะที่สองเป็นคณะของนางอมรินทร์วริธิโสภากรพร้อมด้วยครอบครัว วันนี้มาทำบุญเพื่อความเป็นสิริมงคล ครบรอบคล้ายวันเกิดนางอมรินทร์วริธิโสภากร บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สี่พันห้าร้อย บาทนะขออนุโมทนาบุญ คณะที่สามเป็นคณะของดอกเตอร์ทรงศักดิ์นางบุญศรีเทพสุวรรณวรและครอบครัว วันนี้มาทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับบิดามารดาปู่ย่าตายายและญาติที่ล่วงลับไปแล้ว บริจาคปัจจัยเป็นค่าภัตตาหารเป็นจำนวนเงิน สามพัน บาท ขออนุโมทนาบุญคณะท่านเจ้าภาพทุกๆคณะ Uh, today, apart from the loving kindness and compassion of King Rama the Tenth, we have three groups of the supporters who come to provide the lunch for us by giving the contribution to the fund, starting by uh, King Rama the Tenth.
The first group is the group of คุณแม่ผ่องศรี Missus พัฒนศรีชัยยันบูล พระสิริชัยพัฒโก and their family uh, regularly come to support us. Um, today donate uh, twelve thousand baht to provide the vegetarian for us for uh, throughout the November, so the month of November two thousand twenty-three. This is the first group. The second group is the group of Missus Amarin Variti Sopakorn along with the, her family on the special occasion of the birthday of Missus Amarin Variti Sopakorn. Uh, today donate four thousand five hundred baht to provide the lunch for us. The third group is the group of Doctor Song Sak, Missus Bunsi Thep Suwannawon and their family on the occasion of performing the meritorious deeds to dedicate the merits to the, uh, the parents and the grandparents and their relatives who passed away. Today donate three thousand baht to provide the lunch for us. Uh, from now on, we are already, mostly we already concentrate our mind to get the blessing uh, to them off in Pali language together. ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมังกิปเมวะสมิชตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถามณิโชติรโสยะถา
สัพพิติโย วิวั
วิวัจจันตุสัพพะโร
ตุสัพพ
โค เวนั
วินาส
สสตุมาน
ตุ ภ
ภ
วันวันต
วันวันตรายโย สุขิ
สุขี ติ
เท กาย
กา ภวัสส
สัพพิ
พิ
ติโย วิวัจจัน
จันตุสัม โค
โห
วินา
วินั สสตุมานเตบ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มุ่งมั่นผลิตบัณฑิตเพื่อสืบสานพระราชปณิธานพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ในการพัฒนาบุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจ และสามารถเผยแผ่พระพุทธศาสนาให้มีคุณภาพประสิทธิภาพ และมีความมั่นคง มาร่วมรักษาพระพุทธศาสนาให้ดำรงอยู่ตลอดไป ด้วยการเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสามเณรจำนวน หนึ่งพัน รูป ณ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ตำบลลำไทร อำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา